วันนี้เรามาออกกำลังกายกันหน่อยนะฮะด้วยการวิ่งแข่งนะครับเราอยู่ใน map แนวที่เป็น simulator เป็นการวิ่งนะฮะที่ชื่อว่า RunStar Simulator นะครับจากที่ลองดูคร่าวๆนะฮะเหมือนจะเป็น map แนวแบบวิ่งไปคลิกไปนะครับมีทางวิ่งอยู่ตรงนี้แต่เหมือนจะมีการผสมระหว่าง map แนวงัดข้อเข้ามาด้วยนะเพราะว่ามีผู้ท้าชิง5คนด้วยกันตั้งแต่ที่5ไปถึงที่1นะครับมีเป็นการ recommend ว่า speed วิ่งต้องเท่าไหร่ก่อนถึงจะสู้ได้นะฮะมีเครื่องฝึกปกตินะฮะตาม map แนว simulator ก็ดูสวยดีนะดูสบายตาดี มาลองวิ่งดูก่อนเริ่มต้นผมมี29 20รองเท้าออกมาทุกคนเลย ต้องคลิกไหม คลิกด้วยนี่ไงข้างล่างมี speed เฮ้ยอาจจะถึงอาจจะเข้าเส้นชัยแต่ว่าไม่ชนะใครเลย จะได้รางวัลไหมเนี่ยเอ๊เรียบร้อย ที่1เลย <laughs> ไม่มีที่ให้ยืนแล้วที่6ได้1 win win ใช้ซื้อสัตว์เลี้ยง ใช่ไหมใช่อ่ะก็คล้ายๆงัดข้อต้องชนะคนนี้ก่อนแล้วก็เก็บ win ให้ได้ 15,000 win แล้วก็เข้ามาโซนนี้นะฮะเอาละครับแน่นอนครับเข้ามาใน map simulator นั้นไม่ได้แนะนำให้ทุกคนซื้อแต่ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มันมี speed ซื้อ speed ได้ ซื้อ win ได้24 Robux 85 win เฮ้ยก็ได้นะ อันนี้ 3,000 win ไม่มีขายเป็นสัตว์เลี้ยงมีแต่ game pass เปิด3ตัววิ่ง double speed อ่ะอันนี้มา double speed double speed double win โอ้ย500 Robux เลยอันนี้เดี๋ยวนะมีสัตว์เลี้ยงขายไหมสัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบ Exclusive อันนี้ VIP จริงๆสัตว์เลี้ยงที่เป็น Exclusive หรืออะไรที่เป็นแบบ OP เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำเงินได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันทำให้ผ่านเกมได้ง่ายขึ้นคนน่าจะเลือกซื้ออันนั้นกันมากกว่า สัตว์เลี้ยงที่แบบ OP เลยแต่ว่า OP ประมาณนึงอะผ่านแค่โซนแรกๆพอโซนหลังๆก็คือใช้งานอะไรไม่ได้แล้วต้องเล่นปกติ อันนั้นน่าจะขายดีอ่ะไม่เป็นไรซื้อ win มาก็ได้ เอา win มาสัก 1,900 1,900 อันนี้ 3,478 Robux 3,000 win ทำไมราคาแปลกๆแฮะ478 747 24 Robux ตั้งตัวเลขแปลกๆมากอ่ะ 3,000 win <laughs> เรียกว่าจัดของแพงก่อนเลยโอ้สวยนะสัตว์เลี้ยงหยอดเหรียญไปแอนิเมชันก็ดี โปเกมอนซะงั้น ฉลาม epic <laughs> ตัวเปิดง่ายสุดเถย คูณเท่าไหร่ฉลามออกคลาสได้ด้วยฮะคูณ 5.25 boost นะครับ อ๋อผมต้องฝึกก่อนลืมไป ต้องฝึก เราฝึกอันนี้รองเท้า อ๋อรองเท้าใช้รองเท้าซื้อเพื่อเพิ่ม speed โอเคฮะวิ่งก่อน วิ่งอันนี้ วิ่งเอง โหวิ่งช้ามากคุณโนโนเกะ ได้ทีละ10 11 10 11อันนี้น่าจะเป็น speed นะฮะรองเท้าเนี่ยคือ speed ซึ่งเราเอา speed มาซื้อ speed 350ไม่พอ อ่ะวิ่งต่อมาอันนี้มาอันนี้ วิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นมานี้ซื้อรองเท้าก่อน รองเท้าอันนี้ โอเคครับ เป็นรองเท้า <laughs> มันจะวิ่งยังไงเนี่ย อันนี้วิ่งได้ยัง ไม่ได้ ได้ทีละ73โอ้ ผมซื้อสัตว์เลี้ยงได้อีกใช่ไหม มาซื้อหน่อย มีอยู่800ซื้ออันนี้ได้ เปิดมา ใส่ได้กี่ตัวเนี่ย โอ้ epic อีกแล้ว Stardust กวาง อีกตัวหนึ่ง น่าจะ3ตัว โอ้ epic อันนี้คูณ 3.1 ก็ได้อยู่นะ แล้วก็อันนี้คูณ 4 ครับ ใส่ได้3ตัว นี่ ก็น่ารักอยู่ แต่มันดูเหมือนเป็น JPEG มาแปะอ่ะ มันดูเหมือนเป็นภาพมาแปะไปนิดนึง แล้วก็เหลี่ยมเกินไปด้วย ตอนนี้มีอยู่พันเท่าไหร่ 1,400 ได้ทีละ 145 เราเปลี่ยนรองเท้า เป็นคู่ที่แรงขึ้นคู่นี้ มีที่ฝึกคือที่วิ่งอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ อ๋อ แต่ถ้าเกิดผมซื้อ VIP คือใช้อันนี้ได้เลย ถ้าซื้อ VIP เท่าไหร่ ก็ 19 Robux มา แล้วก็จะใช้ VIP ได้เลย ทีละ 600 แต่ปัญหาคือ win นี่แหละ เราต้องเก็บให้ได้ 15,000 win เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อน ตอนนี้มีอยู่ 20,000 23,000 เปลี่ยนเป็นคู่นี้ อ่ะฮะ 50,000 50,000 50,000 โอเค เรียบร้อย มา ลองวิ่งดู ที่หนึ่งเท่าไหร่นะ โอ้โห ที่หนึ่ง 900,000 เลยเหรอ โอ้โห <laughs> ที่หนึ่งที่สอง ยังเร็วเหมือนเดิม โอ้ speed ของผม 70,000 อีกนิดนึง โอ้ย เท่าไหร่เนี่ย ที่สามครับ เกือบไปเมื่อกี้ คนแพ้ต้องแบบลงไปดิ้นกับพื้น ที่หนึ่งโอ้ 3,000 win ต่อหนึ่งรอบ ก็ได้อยู่นะ ถ้าเกิดชนะที่หนึ่งก็เก็บ win ไปเรื่อยๆ โอเค อ่ะ เรามาฝึกต่อ เปลี่ยนรองเท้า แล้วก็ไปฝึก rebirth เป็นการเพิ่ม boost ใช้ win ในการ rebirth จะเหลือ 534 win แล้วอะไรหายไปบ้างอะ รองเท้าหายไหม อ่ะลอง rebirth ดู ได้ speed เพิ่มขึ้นฮะ เป็น 900 ยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้านะ อ่ะไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน เปลี่ยนรองเท้ามา เอ้า ก็ใส่คู่เดิมนี่ รองเท้าไม่หาย รองเท้าไม่หาย ส่วน trail นะฮะ เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับ เหมือนกับ map งัดข้อเลย เหมือนกันเลย ใช้ win ในการซื้อ ก็จะเป็นการบวกเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราไปแข่งใช่ไหม199 อ๋อ บวกตอนนี้เลย บวก 100% ตอนนี้เลยตอนฝึกเลยฮะ โอ้ย 900,000 แป๊บเดียวไม่นาน อ่ะ เนี่ย เติมให้ดูแล้วนะฮะ เราไม่ต้องไปเติมนะครับ เวลาเล่น สัก 500,000 น่าจะได้มั้ง ผมว่า ไม่ถึง 900,000 หรอก แล้วก็ต้องฟาร์ม win นะฮะ 3,000 ให้ได้ 15,000 ก็ชนะ 5 ครั้ง ไปโซนต่อไปได้ โอเค ล้านหนึ่งมา ลองดูสิ ที่หนึ่ง โอ้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เป็นไง นายแพ้แล้วที่หนึ่งเอาละฮะ ตอนนี้ก็ฟาร์ม win ครับ เพื่อไปโซนต่อไป ออกตัวช้ากว่าก็จริง แต่ speed ปลายนั้นเรียกว่ากินขาด แน่แน่แน่ช้าช้านายช้า โอ้โห ด้วยพลังแห่ง Robux อีกแล้ว เราไปโซนต่อไปกัน West World มาในโลกแห่งทะเลทราย อ๋อ มีเพื่อนวิ่งอยู่ อุ้ยเพื่อน 14 ล้านเลย VIP อีกแล้ว VIP มัน VIP จริงๆ มัน OP มาก โอ้แต่พลังไม่ค่อยขึ้นเลย ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน รองเท้าอยู่ไหน อันนี้คือตู้ golden แล้วก็มีตู้สัตว์เลี้ยงมาเพิ่มขึ้น 25,000 ตู้ข้างบนเป็นแสนเลยฮะ 3 ล้าน แล้วแข่งกับ เฮ้ย Brawl Stars ป่ะเนี่ย เจ้าตะบองเพชร ตัวใหญ่น่าจะวิ่งช้า โอ้โห ทำไม speed ล้านกว่าทำไมข้างล่างวิ่งอย่างเร็ว น้องหมาท่าวิ่งน่ารักมาก รอด้วยครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวิ่งน่ารักมาก โอ้โห พลังวิ่งเป็นล้าน แต่วิ่งช้าข้างล่างเยอะ ดีใจไป ดีใจไป ได้เลย ได้เลย โอ้ ได้ 3,000 win เลยเหรอ ก็เยอะอยู่ มาเปิดอันนี้ 25,000 พอดี โอเค โอ้ คูณเท่าไหร่ คูณ 21 คูณ 21 ตัวนี้ออกไปก่อนเลย นี่มา โอ้โห คนละเรื่องเลยฮะ เปลี่ยนรองเท้า 2 ล้านอ่ะ คู่นี้ สัก 10 ล้านได้ไหม 10 ล้านก่อนแล้วกัน นานไหมเนี่ย นานอยู่ ได้แค่ 19,000 เอง โอ้ อิงกี้ epic ตัวกลางฮะ 30% คูณเท่าไหร่ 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 คูณ 41 ตัวนี้ออกไป ตัวนี้มา ไหวไหมเนี่ย 25 ล้าน ลองดูก่อนดีไหม เอ้ยเดี๋ยวนะ เปลี่ยนรองเท้าก่อนใช่ ได้คู่นี้ฮะ จริงๆมันเกินมาแล้วนะ มันถึงคู่นี้แล้ว เราจะชนะนายไหม ไม่แน่ ด้วยพลังแห่ง auto click auto click ชนะไดโนเสาร์ไปแล้ว แต่ว่าเจ้านก โอ้โห ตามไม่ทันครับ โอเค 70 ล้าน น่าจะชนะเจ้านกได้ มาฮะ เอาแค่เจ้านกพอ เป็น billion ไม่ไหว ฟาร์มนั้นนาน เฮ้ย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  speed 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 แซงไปแซงไปแซงไป <laughs> เจ้านก นายวิ่งไม่ทันเราแหละ ไปแล้วฮะ เรียบร้อย ได้กี่ win 350,000 win อู้ ก็เยอะอยู่นะ โอ้ 700,000 เลยเหรอผมได้ อ๋อใช่ผมคูณ2โอ้ 700,000 มาเปิดตู้นี้ได้อีกหลายตัวเลย งั้นแป๊บหนึ่ง ตู้ 3 ล้านฮะ มาเปิดดูหน่อย ว่าพลังเท่าไหร่ มีกี่ตัวมี 3 ตัว พลังเท่าไหร่ถึง100ไหม ถ้าถึง100อาจจะช่วยได้นะ ได้ epic มาคลีเมนไทน์ 25% 25% epic คูณ 66 เองฮะ คงต้องรวมนะครับ รวมให้ได้เป็น golden ก็จะได้เป็นประมาณ100อ่ะ ผมว่า 120 ประมาณนั้น คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ